นี่คือเสียงของซุปตาผู้ที่โซคิวที่สุดในจังหวัดหนองคายนั่นเอง สำหรับทางเขาวัดแห่งนี้ก็จะบ่งบอกถึงสัญลักษณ์นาคานั่นเองนาคราชสัตว์ในตำนานนั่นเองสิมีความยาวจากปากวัดถึง ด้านในประมาณ100 เมตรนั่นเองประดับประดาด้วยรูปปั้นพญานาคซึ่งมีความยาวเสมอต้นเสมอปลาย ตอนนี้ซุปตากำลังจะเข้าไปด้านในนั่นเองโอเคจังใดกะอยากจะรู้รายละเอียดแบบใดโอเค follow me เบยตากับมีโอกาสได้มาเช็คอินอยู่ วัดคำชะโนดนั่นเองซึ่งตามความเชื่อแล้วถ้ากับผู้ใดได้เบิ่งภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าผีจ้างหนังน่ะก็จะรู้ว่าตรงนี้มันคือหม่องใดประวัติศาสตร์เป็นจังใดก็คือมีความเชื่อว่าพญานาคยังอาศัยอยู่ตรงนี้นั่นเองทางเขาวัดก็จะออกแบบลึกลับแต่ว่าบรรยากาศร่มรื่นมีต้นไม้ สูงระตาเป็นคล้ายๆป่าดงดิบสำหรับบริเวณด้านหลังที่ท่านเห็นนั่นก็คือบริเวณที่ว่าหลังจากคนเข้ามาในวัดแห่งนี้ก็จะต้องมาสักการะหม่องนี้ก่อนที่จะไปชมจุดต่างๆของวัด ด้านหลังก็จะเป็นศาลของท่านพญานาคนั่นเอง มีทั้งหมดด้วยกัน3จุดก็คือหม่องนี้แล้วก็หม่องนี้และหม่องนี้นั่นเองอีกกิจกรรมหนึ่งที่ว่าความเชื่อของคนหลายๆคนเชื่อว่าถ้าผู้ใดมีบุญวาสนาให้อธิษฐานฆ้องและกระลูบฆ้องเสียงฆ้องจะดังขึ้น แห่งดังหลายแห่งมีบุญวาสนาหลาย นี่อย่างเช่นเด็กคนนี้ ซึ่งได้รูปและมีเสียงดังขึ้น สำหรับพี่คนนี้กำลังพยายามแต่เสียงนั้นกะบ่เกิดขึ้นเป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่บุญนั่งหน่อย ก็คือคุณแม่ของซุปตานั่นเองที่จะร้องเฮ็ดตามความเชื่อที่บอกว่าถ้าเกิดมีบุญวาสนาฆ้องจะดังขึ้นแบบธรรมศาสตร์แบบอัตโนมัติ ตอนนี้กะผ่านไปแล้ว2 นาทีแต่เสียงนั้นกะบ่สามารถเกิดขึ้นได้ บุญบ่พ่อล่อศาสนา พี่ที่อยู่ข้างๆนั้นเสียงดังมากเลยถือได้ว่าพี่เขาเฮ็ดบุญมาหลายสิเป็นบุญเก่าหรือบุญใหม่บ่สามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็บ่สามารถทดลองได้ครับจุดด้านหลังที่ท่านมองเห็นนั่นก็คืออาจจะเป็นต้นไม้เก่าแก่มาหลายร้อยปีแล้วและก็จะมีศาลปู่ย่านำด้านหลัง และช่วงที่จะออกลอตเตอรี่จังซี้คนไทยเนาะชาวพุทธก็จะมีความเชื่อแล้วก็จะมาขอหวย ต้นไม้ก็เลยกลายเป็นสีขาวไปทั้งต้นบ่แม่นหิมะแต่ก็เป็นแป้งนั่นเอง ตอนนี้เรากำลังจะไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นตรงไฮไลท์ของวัดแห่งนี้ก่อนที่จะเข้าไปเราก็จะมาอ่านข้อห้ามก่อนก็จะมีข้อห้ามต่างๆเราสามารถมาสอบมาอ่านเบิ่งรายละเอียดได้
เอาพี่ทำเลยพี่นางตำแซ่บพี่นาง
นี่ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งคนก็จะตักเขามาพรมเจ้าของเพื่อ ต่อไปก็จะได้เจอสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ซึ่งมีความเชื่อว่าบ่อน้ำแห่งนี้ตลอดทั้งปีน้ำบ่เคยลดลงไปเลย เดี๋ยวบรรยากาศภายในบ่อจะเป็นแบบใดเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงและเป็นมีความเชื่อว่าพญานาคยังอาศัยอยู่หม่องนี้และตลอดทั้งปีน้ำนั้นบ่เคยแห้งเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ finish already bye.